ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศปล่อยงัวยามมื้อเช้านะครับ 8 โมงกว่านะครับ ปล่อยงัวคอกอนาคตพ่อพันธุ์เลือดร้อยเขานะครับ ซูโม่นะครับ ปล่อยมาก็เล็มหญ้าแล้ว โอ้ แมงหลายครับ แมงวันนะครับ ตอมตา 26 เดือนนะครับ บรรยากาศของเฮานะครับ ปล่อยงัวยามเช้านะครับ ย้อนแสงแหน่จักหน่อยนะครับ ทางพุ้นเนาะ กินน้ำกินเฟียงแหน่ครับ สำรวจแหน่นะ ออกหญ้านะครับ แพงโกล่านะครับ เดี๋ยว อันนี้ก็คือสิมาสูบน้ำใส่ สูบน้ำหดหญ้านะครับนี่ เดี๋ยวผมเตรียมอยู่ครับ เดี๋ยวนะครับ พาเบิ่งแปลง ย้อนแสงแหน่จักหน่อยนะครับ บรรยากาศแปลงหญ้าครับ ปล่อยงัวครับ ตอนเช้านะครับ หญ้าบ่ยาวเด้อครับนี่ ติดหนาวนะครับ เมื่อกี้บ่ค่อยยาวปานใด น้ำใส่ น่าสิอีกโดนอยู่ครับ งัวหมู่นี้มีแต่งัวเก่งนะครับนี่ โดดอย่างเดียวครับ บ่โดดกะมนครับ เลาะหัวแล้วครับ บ่โดดแล้วกะมนครับ มีตัวแยงอยู่ตัวหนึ่งครับ ไปแล้ว หมู่เขาบ่ไป เจ้าของก็ไปเลยครับ ซนตะกันนะ ตะกันนะครับ ปล่อยงัวยามเช้า เบิ่งคอกเฟียงนะครับ เอานี่นะครับ เฟียงเขาตุนไว้อยู่นี่นะครับ ประมาณ 400 ก้อนครับ 400 กว่าก้อนนะครับ กินมื้อละก้อนครึ่ง ถึงสองก้อน 3-4 เดือน 150 มื้อละก้อน 150 มื้อ 3 5 15 5 เดือน 150 ก้อน ไปสิสับให้กินแต่ยามหน้าแล้งนะครับ ที่เราเอาไปสับเครื่อง TMR นะครับ เขาก็เลยอัดไว้ส่ำนี้ก่อน แล้วก็อีกเฟียงหนึ่งมันก็ เฟียงบ่หลายครับปีนี้ เฟียงหน่อย เนี่ยครับ แปลงหญ้าเนเปียของเขาครับ เบิ่งครับ แห้งไปแล้วนะครับ บ่ได้ตัดนะครับ หญ้ามีอยู่เด้ครับ แต่ว่าบ่ตัดครับ บ่ได้ตัดนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ปล่อยงัวครับ ย้อนแสงแหน่จักหน่อยครับ พาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เปิดน้ำใส่อ่างไว้นะครับ เป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ สองอ่างนะครับ ผักหวานก็อยู่ข้างในพุ่นนะครับ โอ้ ขอบสระ ตายแน่ ยังแน่ ปลูกยากอยู่ครับ แต่ว่าก็เริ่มรู้จักสูตรในการปลูกแล้ว แต่ว่าก็พอฮู้ก็ขี้คร้านแล้วครับ นะครับ เนี่ย เนเปียเขา ยามมื้อเช้าปล่อยงัวออกมากะ นี่นะครับ มันก็จะมากิน ย้อนแสงนะครับ มันก็จะมากินเฟียงอยู่นี่ครับ อยู่คอกนี่แหละครับ กินวนกินเฟียงอยู่นี่จักประมาณสิถึงชั่วโมงบ่บุ แล้วก็สิย่างลงไปอ้อมป่าหญ้าไปเล็มหญ้าอยู่ในทุ่งนานะครับ หมู่เล็มหญ้าก็เล็มไปนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ